สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ 2 เบเกอรี่เครื่องดื่มวันนี้ พามาที่ร้านแง ฮาง ง็อง แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ประเทศเวียดนาม บรรยากาศภายในร้านก็ร่มรื่นด้วยธรรมชาติ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มเงาครับ ส่วนเมนูของที่นี่นั้นมีมากมาย แต่ที่ทางร้านขอนำเสนอในวันนี้ เป็นเมนูขนมหวานหลากหลายชนิด อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เอาละครับ มาเวียดนามทั้งที ขอนำเมนูของหวานพิเศษพิเศษอย่างนี้ไปฝากคุณผู้ชม โดยกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดระพีพันธ์รออยู่แล้วครับ
สัปดาห์ของหวานวันนี้ค่ะ ที่ร้านแง ฮาง ง็อง นครโฮจิมินห์เราอยากให้ทุกๆคนทราบว่าขนมหวานเมืองไทยนะเวียดนามชอบมาก แต่เขามีแปลกแตกต่างไปจากที่เราไม่มี ปกติแล้วเราเอาเห็ดหูหนู มาทำแกงจืดหรือมาผัดถูกต้องไหมคะ แต่ที่นี่ค่ะ เห็ดหูหนูมาหั่นเป็นเส้น ใส่กับสาคู แล้วก็มีถั่วลิสงราดกะทิ เมนูต่อมานะคะ เคยเห็นกันอยู่แล้วขนมโค อันนี้ทานเฉพาะงานมงคล ที่นี่ค่ะ ขนมโคของเขานั้นไส้ถั่วเขียวค่ะ และข้างหน้านี้4ถ้วย เป็นขนมหวานยอดนิยมของชาวเวียดนามค่ะ คืออะไรรู้ไหม ถั่วลิสงต้มกับข้าวเหนียวขาวเป็นข้าวเหนียวเปียกถั่วลิสง และถ้วยที่สองยอดนิยมของชาวเวียดนาม เผือกมาเป็นชิ้นก้อนๆแต่เผือกเขาหอมมากซุยมาก นำมาเปียกเหมือนลูกเดือยค่ะ และสุดท้ายกล้วยบวชชีไม่ต้องหั่นครึ่ง มาทั้งลูกเลยค่ะแบบนี้เลย แล้วใส่แป้งมันสำปะหลัง อร่อยมากๆ ขอบอกเลยว่า สุดยอดของหวานยอดนิยม สุดยอดของหวานที่แปลก และสุดยอดของหวานที่เหมือนประเทศไทยเลยค่ะ ขอบอกอร่อยเลิศค่ะ
ความอร่อยอย่างนี้ที่เวียดนามมีโอกาสอย่าลืมไปลิ้มลองที่ร้านแง ฮาง ง็อง ตั้งอยู่ที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ สาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนาม ครับ ขนมเครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดระพีพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะ เรามารู้วิธีการทำคาราเมลคัสตาร์ดข้อสำคัญที่สุดต้องนุ่มละลายในปากให้ได้เพราะที่ทำให้นุ่มคือ